สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฟิล์ม รัฐภูมิโพสต์ทวิตแนะรัฐบาลการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในระลอกนี้ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันทั้งภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจนทำให้รัฐบาลต้องออกมาขอความร่วมมือแก่ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเปิดประเทศอีกครั้งแต่ในทางกลับกันทางด้านบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างออกมาโพสต์ข้อความถึงเตียงผู้ป่วยในหลายๆโรงพยาบาลที่กำลังเข้าขั้นวิกฤตอยู่ในขณะนี้จนทำให้ประชาชนหลายคนต่างออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ทางด้านดาราหนุ่มอย่างฟิล์ม รัฐภูมิยังได้ออกมาโพสต์ข้อความแนะรัฐบาลถึงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนพร้อมลงแคปชั่นว่าผมขอเสนอให้เปิดศูนย์ฉีดวัคซีน 24 ชั่วโมงเพราะเวลาทุกคนไม่เท่ากันบางคนว่างเช้าบางคนว่างค่ำจะได้ไม่ต้องลางานไปฉีดไม่ต้องสูญเสียรายได้และขอให้เร่งนำเข้าวัคซีนทางเลือกอื่นเช่นโมเดอร์นาให้เร็วเหมือนนำเข้าซิโนฟาร์มความเป็นความตายของประชาชนรัฐบาลจะชักช้าไม่ได้นะครับซึ่งหลังจากที่หนุ่มฟิล์มออกมาโพสต์ข้อความชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะคะแต่เกรงว่าบุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่สามารถรองรับเวลาในการฉีดวัคซีนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเป็นแน่เพราะไหนจะหน้าที่หลักประจำที่ยังต้องทำอยู่ทุกวันเรายังต้องจัดสรรเวลามารองรับการฉีดวัคซีนอีกเอาจริงๆมันล้ามากเลยนะคะกว่าจะจบภารกิจได้ในแต่ละวันจากใจคนทำงานในโรงพยาบาลอีกท่านบอกว่าถ้าวัคซีนเพียงพอและเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพก็ไม่น่าต้องถึงเปิด 24 ชั่วโมงค่ะถ้ายังเป็นซิโนแวคขยันฉีดไปก็เท่านั้นค่ะอีกท่านบอกว่าต้องเสริมกำลังแพทย์ก่อนตอนนี้รัฐบาลมีแต่กำลังใจอีกท่านบอกว่าเห็นด้วยครับควรทำอย่างยิ่งเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ